ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนุชฟอร์ไลฟ์นะวันนี้สมบัติก็พามา ติดตามนะครับ เอฟ ซี ที่เขาโทรมาทางรายการนะฮะแล้วก็ติดตาม YouTube วิธีการทำ YouTube ยังไงแล้วเขาติดตามยังไงนะครับแล้วก็ที่นี่ที่ไหนเรามาติดตามกันว่าสมบัติ มาจริงหรือเปล่าแล้วก็เอาสินค้ามาให้เขาจริงๆที่เขาโทรมานะครับตามมามามาเลย Follow me follow me สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนนะครับมานี้เลยครับ อ่าอันนี้ นะครับอันนี้ที่จังหวัดไหนครับที่จังหวัด
ที่จังหวัดชัยนาทครับ
จังหวัดชัยนาทนะครับอ่าแนะนำตัวนิดนึงที่
ไพโรจน์ไพศิรินครับ
พี่ไพโรจน์ไพสุรินทร์
ไพศิริน
ไผสิ
ไพศิรินทร์อ๋อไพศิรินทร์โทษทีแล้วคุณพี่
เสถียร
พี่เสถียรนะครับพี่เสถียรนี่ก็เป็นฝ่ายเก็บเงินอันนี้ฝ่ายไร่แน่นอนนะครับ <laughs> ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
คืออย่างนี้ผมต้องการจะทราบว่าพี่รู้จักกับนุชฟลายและสมบัตินุชฟลายยังไงนะครับของพี่ไพโรจน์รู้จักยังไงฮะ
เฮ้ย
กดไปทางใน
YouTube
YouTube ครับ
อ่ากดยังไงครับดูดูที่ฮะกด กดคลิปไหนฮะกดกดคลิปไหน นี่ครับท่านผู้ชมนะเขาดูกดใน YouTube อ่า YouTube แล้วก็อ่าสมบัติก็ นำสินค้ามาส่งถึงที่แล้วก็ มีการติดตามผลเดี๋ยวผมจะไปติดตามผมผลอีกทีนะว่าพี่เขาใช้แล้วเป็นยังไงอันนี้ อ่าก็ขอขอบคุณก่อน
ครับ
นะขอขอบคุณก่อนที่ กดติดตามแล้วก็ลองเนาะอันนี้มีคน อ่าอยากจะรู้ผลนะฮะเมื่อหลังใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็จะมีคนตามใช่ไหม อันนี้ก็คือผู้บุกเบิกก่อนนะฮะลองก่อนนะฮะลองก่อนสินค้าเรานะครับอ่าบอกไว้ก่อนว่าเป็นชีวภาพ ไม่ใช่เคมี ปริมาณใช้น้อยนะใช้ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรช่วยเรื่องรากเรื่องหัวเรื่อง ป้องกันเชื้อรากับแบคทีเรียทุกชนิด นะอันนี้คือบอกคร่าวๆก่อนส่วนผลนะฮะผลเราต้องใช้เอง ต้องใช้เองแล้วก็การเตรียมดินนะฮะเตรียมดินแล้วก็การปรับปรับวัชพืชมีผล นะแล้วก็ธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้มันหัวใหญ่และโตนะฮะแล้วอย่างนี้เนี่ย ตอนปกติ ได้เท่าไหร่ต่อไร่
ก็ประมาณ สองตันต่อไร่
สองตันนะครับสองตันต่อไร่ปกติสองตันต่อไร่จะเห็นคลิปของสมบัติรถไฟมากมายนะมันอ่าเป็นแปลงที่ตำบลทนงนะตอนนี้เรามาที่จังหวัด
ชัยนาท
ชัยนาทนะชัยนาท เดี๋ยวเราไปติดตามนะฮะของพี่ไพโรจน์อีกทีหนึ่งนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวถ้าเกิดใครสนใจแล้วจะติดต่อพี่ไพโรจน์ได้ที่นี่
ครับผม
นะมีเบอร์ไหมฮะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่สามหก
สี่สามหก
หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสามศูนย์หนึ่งอันนี้ติดต่อพี่ไพโรจน์นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็มาดูที่แปลงจริง ก่อนนะครับ นี่ทำกี่ไร่ครับกี่ไร่
ประมาณแปดไร่ครับตอนนี้
แปดไร่อ่าโอเคแปดไร่ตรงนี้นะ ผมบอกกันเลยนะว่าใช้ได้สองคราวเลย ประหยัด นะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันอีกทีเนาะพี่นะอ่าวันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณพี่วิโรจน์แล้วก็
ครับ
ในนามของอ่าจังหวัดชัยนาทนะจังหวัดชัยนาทก็มีจุดเด่นเลยนะครับนะเราต้องไปสักการะเลยหลวงพ่อบุสุข
หนึ่งบวกเก้าเท่าไหร่แล้วลูก หนึ่งบวกเก้า
ครับผม
ประคองขามเท่านี่นะแล้วก็ใกล้อุทัยนี่คือวัดท่าซุงเดี๋ยวเราจะไปสักการะท่านด้วยนะหลังจากเทปนี้แล้วนะวันนี้ก็จบนะครับการติดตาม เอฟ ซี นะครับสมบัตินุชฟลายแค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ
ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามสมบัตินุชฟอร์ไลฟ์ตลอดกันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ